ชีวิตที่ใช่ของอ้อคือการที่เราได้มีเงินนะคะ มีเวลาและที่สำคัญมีอิสรภาพในการเลือกที่จะทำธุรกิจ เลือกที่จะใช้ชีวิต เลือกที่จะเลี้ยงลูก นี่คืออิสรภาพที่เราคือผู้เลือกค่ะ
เราทำงานหรือทำธุรกิจอะไรอะปัจจุบันเนี้ยรายได้มันหาไม่ยากนะครับ แต่เรื่องของเวลาเนาะเวลาเนี่ยมันมีแค่ครั้งเดียวนะครับ
ได้มีเวลาอยู่ดูแลคนที่เรารักค่ะ เวลาไหนก็ได้เราสามารถดูแลเขาได้เต็มที่
คือเวลาเราจะทานอาหารหรือว่าเราจะพาคุณพ่อคุณแม่ไปทานข้าวเราไม่ต้องดูราคา
ถ้าจ๋ายังทำงานประจำอยู่คงไม่ได้ขนาดนี้ได้ทั้งเวลารายได้และสุขภาพให้กับคนที่เรารัก
ทาง ULife เนี่ยเขามีแพลตฟอร์มมีระบบต่างๆ support ทำให้ผมเนี่ยไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนนะครับทำอะไรนะครับผมก็สามารถที่จะสร้างรายได้กับ ULife ได้ครับ
โหทุกคนนะคะ ระบบ support ขนาดนี้ทำให้เรามี1ธุรกิจ2สินทรัพย์ ไม่เลือกทำ ULife จะเลือกทำอะไร
ชอบในสินค้ายูไลฟ์ครับสินค้ายูไลฟ์เป็นสินค้าที่มีนวัตกรรมแล้วก็ใช้แล้วเห็นผลจริง แต่ก่อนผมเป็นภูมิแพ้แต่ปัจจุบันเนี่ยไม่เป็นแล้ว
ความเป็นแม่เนี่ยมีหลายค่ามาก ค่าเทอมเนาะนะคะ ค่าเสื้อผ้าเอ่ยนะคะ ค่าเรียนพิเศษเอ่ยนะคะ เฮ้ย เราทำธุรกิจ เรามีเงิน เรามีเวลา และที่สำคัญค่ะ เราสามารถที่จะเลี้ยงลูกให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี เราเห็นทุกพัฒนาการของลูก
จ๋าได้ทั้งเวลาที่มากขึ้นในการดูแลคนที่เรารักได้รายได้ที่เพิ่มขึ้นสามารถพาเขาไปท่องเที่ยวในที่ที่เขาอยากไปได้ค่ะ
ผมว่ามันครบวงจรนะครับไม่ว่าเรื่องรายได้เรื่องอิสระเรื่องเวลานะครับแล้วก็เรื่องของสุขภาพด้วย
ก็คงใช้ชีวิตเหมือนเดิมเลยค่ะเช้าไปทำงานเย็นกลับมานะคะจ๋าคงไม่มีเวลาไปดูแลเขาอย่างเต็มที่อาจจะต้องลางานโดนหักเงินเดือนเยอะแยะเลยหรือดีไม่ดีอาจจะโดนไล่ออกก่อนที่จะได้ไปดูแลเขานะคะ
คิดว่าตัวเองเนี่ยคนเป็นคุณครูนะคะที่มีรายได้หลักหมื่นนิดๆอ้อคงไม่กล้าฝันค่ะที่จะให้ลูกไปเรียนต่อถึงออกฟอร์ดอังกฤษเลย
ถ้าไม่รู้จักยูไลฟ์วันนี้สิ่งที่ไปก่อนคือสุขภาพครับ
คืออาจจะตอบแตกต่างคนอื่นเลยนะ <laughs> เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่อย่างที่บอกคือคุณพ่อคุณแม่ทำธุรกิจนี้อยู่แล้วแล้วก็ประสบความสำเร็จคือมายก็อาจจะใช้ชีวิตสบายๆไม่ได้ต้องกังวลอะไร
ความรู้สึกของแม่คนนึงนะคะอ้อรู้สึกว่าลูกของอ้อน้องวินเนอร์เนี่ยโชคดีค่ะที่มีแม่ตัดสินใจสำเร็จกับ ULife เพื่อให้เขามีชีวิตที่ใช่ได้ทั้งชีวิตค่ะ
โอ้ถ้ายูไลเป็นคนนะคะจะอยากจะเข้าไปกอดเขามากๆเลยค่ะอยากจะขอบคุณเขาที่ทำให้จ๋าเจอชีวิตที่ใช่นะคะ
ขอบคุณยูไลฟ์มากๆที่ยืนหยัดในเรื่องของนวัตกรรมยืนหยัดในการคิดค้นสินค้าที่มันไม่เหมือนกับคนอื่นนะครับแต่มันดีกว่าและที่สองก็คือต้องขอบคุณยูไลฟ์ที่ มุ่งมั่นตั้งใจที่จะเปลี่ยนชีวิตนะครับคนธรรมดาคนที่จะทำงานประจำแล้วต้องการมีรายได้เสริมไม่ต้องลงทุนยูไลฟ์เป็นตัวจริงเสียงจริงที่จะให้ชีวิตที่ใช่กับคุณจริงๆครับ
ขอบคุณ ULife นะครับที่มีธุรกิจดีๆนะครับที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ชีวิตที่ใช่ของผมนะครับ
ขอบคุณชีวิตที่ใช่ ขอบคุณ ULife ค่ะ